Vlog หนึ่งวันมาแล้วจ้า
ตื่นเช้าดีนางนอนทับเลย
วันนี้เราพาเด็กๆไปเดินทางสายพลังงาน หรือไปเปิดจักระให้น้องหมากันจ้า เรามากันที่โฟพอลชลบุรีกันนะคะ
มีน้องหมาเต็มไปหมดเลย เฮียอยู่ในห้องก่อนเด้อ เดี๋ยวไปกัดกับคนอื่นเขา
คือแป้นเนี่ยได้มาศึกษาเรื่องพลังงานจักรวาลได้เกือบปีหนึ่งแล้วค่ะ และแป้นก็เชื่อว่านี่คือส่วนหนึ่งที่ทำให้แป้นมีพลังงานดีๆ ส่งผ่านน้องหมาให้เพื่อนๆทุกวันเลย ส่วนน้องหมาเนี่ยเขาจะมีความสามารถพิเศษค่ะ สามารถดึงพลังงานลบออกจากตัวเราได้ อย่างเวลาที่เราเครียดหรือเจออะไรร้ายๆมา น้องหมาเขาจะดึงพลังงานลบออกจากตัวเราได้ค่ะ โดยพวกเขาก็จะ grounding ออกทางอุ้งเท้าโดยธรรมชาติเลยนะ ในงานนี้จะมีอาจารย์ยุทธกับอาจารย์บีมาช่วยเปิดจักระให้กับน้องหมา และช่วยดูว่าน้องหมาเราเนี่ยพลังงานเป็นยังไงมั่งอย่างบ้านเราเนี่ย
เวลาใจดีเจ็บขาเราก็จะไลน์ไป
ให้อาจารย์ช่วยรักษาให้
รักษาแบบออนไลน์ด้วย
เย้ ในขณะที่ทุกคนกำลังวุ่นวายกับการเปิดจักระนั้น ใจดีของเราก็หาทางไปสระว่ายน้ำ
เปิดจักระแล้วก็ลงน้ำได้แล้ว
ส่วนเจไดเนี่ยรอให้เพื่อนๆกลับบ้านก่อนค่อยออกมาเด้อ
เนี่ย
พอเอาเจไดมาให้อาจารย์เช็ค ในหัวเจไดเนี่ยมีแต่ภาพของเจแปนซึ่งเป็นหมาตัวแรกของแป้นที่เสียไปแล้วเจไดเนี่ยก็รักพี่เขามากอาจารย์ก็ช่วยเคลียร์ภาพนั้นออกไป
แล้ว ด้วย
ให้เจไดสามารถอยู่กับปัจจุบันได้ ไม่งั้นจะอยากไปอยู่กับเจแปนตลอด
แม่ไม่โอเคเด้อเอาเฮียไปเล่นน้ำเลยลุย
ส่วนใจดีกับจุ๊มเหม่งเนี่ยกะไม่มีความสมดุลแม้แต่นิดเดียว
จัก โอ้ย
ทุกคน
เห็นเจแปนเจไดในฟลามิงโก้ไหม
Next station
ตลาดปลาบางแสน
ก่อนกลับบ้านเราก็มาแวะที่นี่เลย
เจอพี่ๆ เค เอฟ ซี เต็มไปหมดเลยครับ
พี่ๆน่ารักมากๆเลย
เอาขนมมาให้จิ้วเหม่งเต็มไปหมดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวแบ่งเฮียกับป๊าป๊าด้วย
ไอ้ก็เอามาให้จิ้วเหม่งไม่ใช่เหรอ
เขาบอกให้แบ่งกัน
โอ้ยแบ่งก็ได้